คนที่อายุแบบเลข4ไปแล้วเนี่ยนะคะ อย่างพี่เปิ้ลเนี่ยนะ สิ่งที่ต้องขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือคอลลาเจนนะคะ แล้วก็พวกแบบวิตามินบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงนะ มันก็จะมีวิตามินบางตัวที่เราอะจำเป็นต้องกินนะคะ บางทีเราก็ขี้เกียจกินแหละ แต่ว่า ถ้าอยากมีผิวใสสุขภาพดีออร่าอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็ต้องสละเวลานิดนึงกินนะคะ ช่วงนี้พี่เปิ้ลกินตัวนี้นะคะ มาสักระยะใหญ่ๆเลยนะคะ ตั้งแต่ test สูตรจนมาถึงปัจจุบันที่วางจำหน่ายแล้วเนี่ย ก็รู้สึกชอบ เอาจริงชอบเพราะว่ามันสะดวกนะ สะดวกง่าย แล้วก็ทานต่อเนื่องเราก็รู้สึกได้นะคะ ตัวนี้เป็นคอลลาเจน Dplus นะคะ นี่มี 5 รสชาติอร่อยมาก ใครได้ลองทานแล้วนะคะ ติดใจทุกคนค่ะ เพราะว่า Dplus นะคะ เราใส่สารสกัดแบบพรีเมียมเลยนะคะ ตั้งใจใส่แบบพรีเมียม เพราะหนึ่งเลยทานเองนะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทานด้วยนะ เพราะว่าท่านก็มีปัญหาเรื่องเข่า เรื่องข้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวเปิ้ลเองเปิ้ลก็มีปัญหาเรื่องข้ออยู่แล้วด้วย ก็เลยคิดว่านี่แหละตอบโจทย์สำหรับตัวเราด้วย แล้วก็ สำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนกันก็อยากให้ลองทานดูนะคะ